ครับเพลงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
ชีวิตสู้ไปให้ได้
FC ทุกๆท่านเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ก้าวไปแม้เจอปัญหา ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานาไม่ยอมแม้เจอปัญหาศรัทธามั่นคงไม่นาย ขัดสนความดีที่พ่อสั่งสอนเอาไว้วันนี้หากไม่ถอดใจสัญญาคนฝัน
ย่านทุกวันเผชิญ
ตามกันตะวันสอแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจหากแม้ร่างกายเสื่อมไปแต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาไรที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย จะสู้บ่ยันตราบใดตะวันส่องแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจหากแม้ร่างกายเสื่อมไปแต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาอะไรที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย
<laughs>
จะสวดแน่สวดแน่
เฮ้ย
ก็ขอบคุณลุงพลนะครับที่ให้โอกาสมาร้องที่นี่แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่แต่งเพลงให้แล้วก็ขอบคุณ
ครับครับ
FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะแล้วก็ที่สำคัญเนาะ ที่พี่สกรีนครับ990 บาทนะฮะ
เฮ้ย
ขายของนะครับ
โปรหนึ่งนะโปรหนึ่ง
โปร1 990 บาทพร้อมเสื้อนะครับแล้วก็โปร2นะเซรั่มนะครับ1,200 1,160 บาท1,108 1,190 บาทนะฮะ เซรั่มเนาะ
1,090 บาท
เอา1,090 บาท
เฮ้
เอาแล
เอาสั่งซื้อในนามช่องมา
ย
้ว
นาสตอรี่เป็นกำลังใจเป็นมาลัยแทนมาเด้อ
เอาเปลี่ยนเรื่องทันทีเลย
ร้องให้ฟังแล้วครับ
เอาเปลี่ยนเรื่องทันที
สุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง
อย่าหายแล้วลุงควันไฟ
สุดท้ายแล้วคืนนี้เราก็จะจากกันแล้วยกมือขึ้น เอามือ ติดกันเลย เอาทำตามทำตาม ยกมือขึ้น พนมมือสองข้าง ใครไม่ยกมือ
ไปได้ถึงแสน
ใครไม่ทำตาม
ไปถึง100,000
เดี๋ยวไม่มีเงินมีทองเด้อใครยกมือทำตามคนนั้นจะร่ำจะรวย
สาธุ
ถูกหวยรวยเบอร์
สาธุคร
สาธุ
ั บ
เป็นหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีพี่น้อง
ครับผม
สวัสดีครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
นึกว่าจะมีเพลง
ขออนุญาตลงคลิปนี้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับผมก็จบแล้วนะครับ
มินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ตเลยนะครับสำหรับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ
สตอรี่
อาจารย์เดินทางตอนไหนคะ
ก็พรุ่งนี้ก็ ตื่นพุ่นละครับ ตื่นเช้าพุ่นละมันหนาว
มันเป็นการแสดงครับมันเป็นการแสดง
เป็นการแสดงครับ
ถ้าเราขึ้นเวที
อวยพรวันเกิดลูกสาว
ถ้าเราขึ้นเวทีร้องเพลงเราต้อง
ขอบคุณมาก
พยายามทำให้คนที่เขาฟังอ่ะ รู้สึกอยากฟังเราร้อง ไม่ใช่
เทียนด้วย
ไม่ใช่ว่ามายืนหน้าเวทีเฮ้ยเขาทำอะไรกันเนี่ย ฮะเขาร้องเพลงเหรอ นะไม่ได้ครับ เพราะว่าการ เชื่อว่าซูเปอร์สตาร์แต่ละคนที่เขามีบทเพลงแล้วก็ร้องเพลงแล้วคนดูเป็นล้านคนอ่ะ นะ อันนี้ยกตัวอย่างอย่าง อ้าว สร้างว่าเนี่ยบ่มันติดเหลืองจะบอกคอยมาเนี่ย
ลงแล้วลงแล้ว
เหลืองแล้ว
ลงแล้ว
ตุ้มตามเหยียบหมาตอนนี้
มีการเหยียบหางหมา
มันติดเหลืองมาสุดเจ้า
ได้ปิดลงครับทำการแสดงนะครับ คุณติวท่านครับที่เราชมรับฟังนะครับผมวันนี้เวทีได้จบ
คลิปนี้ครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
โอเค
ขอบคุณครับสวัสดีครับ